น่ารักแม่ชมพู่น้องเกล คู่แม่ลูกสุดหวานรับวาเลนไทน์ถ้าเธอเป๊ะฉันต้องเป๊ะกว่าจ้า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่เป็นแฟชั่นแบบสุดๆ แถมยังอบอุ่นและสมบูรณ์แบบมากๆ สำหรับบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์ของซุปเปอร์สตาร์สาวชมพู่อารยา และนักธุรกิจหนุ่มพ่อน็อตวิศรุตซึ่งหลังจากมีทายาททั้งสามอย่างพี่สายฟ้า พี่พายุ และน้องเอบิเกลเข้ามาเติมเต็มให้ใจฟู บ้านนี้ก็มีแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะทุกคืนทุกวัน ล่าสุดเป็นการต้อนรับช่วงวันวาเลนไทน์เดือนแห่งความรักได้เป็นอย่างดี เพราะแม่ชมพู่อารยาได้จับลูกสาว แปลงโฉมอวดลุคหวานสะพรั่งสีชมพูฟรุ้งฟริ้งที่ใครเห็นแล้วก็ต้องเอ็นดู เพราะได้ใส่ชุดที่เป็นโบ ซึ่งทำให้เห็นเลยว่าความหวานของน้องเอบิเกลก็มาเต็มจริงๆค่ะ ส่วนคุณแม่ชมพู่นี่ก็ไม่ต้องพูดถึง หวานน้ำตาลหมดขึ้นเลยทีเดียว แถมยังใส่โบสีดำด้านบน ยิ่งทำให้เหมือนเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ยังไงอย่างนั้นเลย ซึ่งน้องเอบิเกลก็ไม่พลาดที่จะมีที่คาดผมสีชมพู ลายโบเช่นเดียวกัน แต่งานนี้มี prop เป็นตุ๊กตา ซึ่งรู้ได้เลยนะคะว่าใครเยอะกว่ากันระหว่างคุณแม่ชมพู่หรือน้องเอบิเกลกันแน่ ซึ่งต้องยอมรับจริงๆนะคะว่า ถ้าคุณแม่ชมพู่อารยาเป๊ะ น้องเอบิเกลก็จะเป๊ะกว่านั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะ คนที่ฆ่าคุณแม่ชมพู่อารยาอย่างแท้จริง แต่เป็นการฆ่ากันด้วยแฟชั่น และตำแหน่งแฟชั่นนิสต้าแห่งเมืองไทยนะคะ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับและคนบันเทิงมากมาย แห่เข้ามาคอมเมนต์ อาทิ My Valentine น่ารักมากเลยเจ๊เกล กรี๊ดออย โห น่ารักจุดๆ น่ารักมากๆเลยค่ะ และอีกมากมาย ขอขอบคุณคุณแม่ชมพู่อารยา
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ